มีใคร มีแอลกอฮอล์
นางกฤติยาเลาหะพงษ์ชนะ ผู้บริหารตลาดบ้านก้านเหลืองนำสื่อมวลชนเยี่ยมชมมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกันโควิด-19 ภายในตลาด ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าทางตลาดได้กำหนดจุดเข้าออกเพียง 2 ทางเท่านั้น และบริเวณทางเข้าทุกจุดมีแอลกอฮอล์เจลล้างมือ เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ รวมทั้งแอลกอฮอล์เจลตั้งอยู่ตามเสาในตลาด นอกจากนี้ร้านค้าทุกร้านภายในตลาดมีพลาสติกกั้นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่นๆ พลาสติกนี้ช่วยรักษาการเว้นระยะห่างระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย การจัดโต๊ะเว้นระยะห่าง Social Distancing และทุกๆ 30 นาทีจะมีการทำความสะอาดโต๊ะที่นั่ง เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ล้างห้องน้ำด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเสมอ ส่วนเรื่องของการจ่ายค่าสินค้าเพื่อลดการใช้เงินสดทุกร้านในตลาดสามารถใช้แอปเป๋าตังในการสแกนคนละครึ่งเราชนะ เรารักกันม33 สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารหรือพร้อมเพย์ได้ทุกร้านเช่นเดียวกัน ทีมงานตลาดก้านเหลืองรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าอยากให้ลูกค้าวางใจว่า ตลาดบ้านก้านเหลืองมีการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนในสังคม
โควิดที่เป็นการป้องกันนะคะเราก็ทำตามกฎของทางรัฐอย่างเคร่งครัดแล้วก็เริ่มตั้งแต่จุดตรวจทางเข้าเนี่ยเราลดลงเหลือเพียงแค่2ทางนะคะแล้วก็ในจุดตรวจเนี่ยจะมีที่วัดอุณหภูมิสแกนไทยชนะ จุดป้ายบอกว่าถ้าไม่มีใส่หน้ากากห้ามเข้าเด็ดขาดนะคะแล้วก็มีการลงทะเบียน แล้วก็ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มถ้าเกิดเขาเห็นโต๊ะนั่งโต๊ะเนี่ยจะให้นั่งแค่ท่านเดียวแล้วก็ จะห่างกันประมาณ2เมตรนะคะแล้วก็ ทุกร้านค้าเนี่ยจะมีพลาสติกกั้นไว้เพื่อกันฝุ่นละอองระหว่าง ร้านค้าคนขายกับคนซื้อที่จะสัมผัสกันนะคะแล้วก็ถุงมือแม่ค้าก็จะใช้ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องหยิบอะไรแล้วเขาจะต้องใช้ที่คีบแล้วก็สิ่งที่จะต้องป้องกันอีกก็คือเขาจะมีสแกน QR code ให้ทั้งหมดเพราะว่าป้องกันการจับเงินสด นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะยังมีแม่ค้าร้านค้านี่จะเตรียมแอลกอฮอล์ไว้ให้ลูกค้ากดหรือ ถุงมือพลาสติกไว้ให้จับ ให้ใช้ก่อนที่จะจับสินค้าเพื่อป้องกันการปนเปื้อนการแพร่ระบาดการปนเปื้อนของโควิดนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีจุด รอสินค้าที่ห่างกัน1เมตรในทุกๆ1เมตรทุกท่านก็จะได้ทราบว่าจุดตรงไหนไม่เข้าใกล้กันเกินไปค่ะประมาณนี้ค่ะและนอกจากนั้นก็จะมีหน้ากากหมวกที่เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ